One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
ไว คอฟฟี่ เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่พิเศษคือเป็นกาแฟสำหรับคนที่สายตาไม่ค่อยดีโดยเฉพาะ เพราะเราใส่ส่วนผสมที่ทำให้สายตาเราดีขึ้นคือมีพวก L-arginine เบต้ากลูแคน ลูทีน ซีแซนทีน นอกจากนั้นยังมีสารที่ประมาณสมุนไพร 24 ตัวที่ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น ซึ่งเอื้อเฟื้อต่อการที่สายตาของเราจะดีขึ้น คือมีพวกถั่งเช่า ใบมะรุม โกจิเบอรี่ หรือว่าเกากี้ของเราที่ผสมไปใน เวลาเราทำซุปอะไรของจีนเนี่ย ซึ่งมันมีผลต่อสายตาของเราโดยเฉพาะเพราะมันมีสีแดงจัด แล้วก็มี เห็ดหลินจือแดง มีโสม มีกระบองเพชร มีใบหม่อน พวกนี้ทั้งหมดเนี่ย ที่บอกว่า 24 ตัวเนี่ยจะทำให้สุขภาพของเราดีทั้งหมดโดยรวมและเอื้อต่อการที่จะทำให้สายตาเราดี มันจึงเรียกว่ากาแฟสำหรับสายตา นอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณภาพหรือประสิทธิภาพของกาแฟเราเนี่ยยังทำให้เราหุ่นดีขึ้นด้วย เพราะมันมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ที่จะทำให้เกิดการเผาผลาญในร่างกายมากขึ้น แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผาผลาญเนี่ยมันไม่ใช่แค่เมล็ดองุ่น ไม่ว่าจะเห็ดหลินจือโสม หรือสมอไทยสมอพิเภกเนี่ยมันมีส่วนทำให้การเผาผลาญในไขมันในร่างกายเพิ่มขึ้นด้วย มันจึงเหมาะสำหรับใช้ในการที่จะลดหุ่นเราด้วย และ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานกินได้ เพราะเราใช้หญ้าหวานในการที่จะเอามาเป็นส่วนประกอบในการที่ทำให้เกิดรสหวานเกิดขึ้น นอกจากนั้น มันสามารถที่จะลดน้ำตาลในกระแสเลือดได้ด้วย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานก็สามารถกินได้จริงๆ โดยที่ไม่มีทั้งน้ำตาลและสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วย หวังว่ากาแฟและแบ็กซ์โบนี่ของเราเนี้ยจะทำให้ทุกคนทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ยินดีที่จะร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันครับ